กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับอยู่กับผมพี่ Nan Neng นะครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดไทยสามัคคีวัดพระเจ้าตันใจรัตนมุมเมืองวันนี้ก็มาอัปเดตกันแห่งวันหนึ่งนะครับผมสำหรับ วันนี้คณะกรรมการ บ่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เก่าผู้ใหญ่ใหม่นะครับเพิ่นก็ร่วมด้วยช่วยกัน ที่จะเอาเต็นท์นะครับมากางมาไล่กางบริเวณรอบๆงานนะครับส่วนหนึ่งด้านหลังเพิ่นก็จะเหลาไม้นะครับทำสลอทำมาอย่างต่างๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกราบอนุโมทนากับคณะศรัทธาสายใจบุญที่เอาพักเอาอย่างมาร่วมโรงทานนะครับตอนนี้ท่านมหาสมคิดก็จะได้ปั่นปอนนะครับเพื่อรับสังฆทานนะครับผม
คาถาพำนวยข้าวขอพำนยามนี้ใจสะดนอง คงควายตกตั้งเป็นงามมายังทรงวัตถุเดชพำนวยสมบัติบริวารทั้งหลายมันคงหนเนี่ยมาโดยชอบ ประกอบด้วยเจตนานำมาถายเป็นท่านในพระพุทธสงฆ์ธรรมนินที่ว่าหลวงพ่อตั้งใจมาทำบุญบ้าง ทำบุญในโรงทานก็ดีได้มาทำบุญได้กับตัวกับตนมาทำบุญได้กับครอบครัวมาทำบุญเพื่อฝากฝังบุญได้เป็น กาลิยาทราบตามในพระพุทธศาสนามาทำบุญว่าเจ้าเจสาพระลาภมงกุศล อันนี้เอาไว้ไปข้างหน้าของปัญญาปารมีหลวงพ่อท่านใจสิทธิสีนำปกคำทางการวัดไทยสมัครเกียนี่ก็ดีประกอบด้วย พระลาภมงกุศลจามุลสดาธรรมธรรมในลงทานเนี่ยได้นำของมาถวายในวันนี้พระลาภมงกุศลนี่อย่าได้ตกไปเสียได้อย่าได้หาย ไปเสียเปล่าได้กายเกิดเป็นข้อแก้วไปคำมาปองงามสมบูรณ์ทั้งรักษาตามคำนาคำนั้นตดว่าจามุลสดาได้อยู่ดีเมสงปราศจากสัพพทุกข์โศกโรคภัยได้โยโสภาสุขใจได้ขอพรสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอพรนั้นสำเร็จตั้งใจได้มีหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง และขอพรสิ่งหนึ่งสิ่งใด นั้นตังสมินจันตุและปานุดมสมสละวุฒิสุยังสุขการนั้นจุงจะมีตั้งแต่ดีนี้ดังพุทธเจ้าได้ตรัสพระเป็นมาคาถาปภาษาบาลีว่ากวดน้ำเลยเนาะ ยะถาวาริวหากุลาปริปเรนตุสากลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกัปปติอิสิตัง ปฏิตังตุมาสังคิปเมวะสเมจตุสเปปุเรนตุสังฆปาจันโทปนะระโสยถามณีโชติ พระโสยถาสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสตุมะเตภวัตวันตาลโยสุขีติกายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโนจตาโลธรรมาวัตันติอายุวโนสุขังพลังจยสิติสนัง สัพพังโสติงภะขยังสุขังพลังสิริอายุจาวโนจาปะพังสิตยสวะสตามัสกา อายุจติวัสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอกราบอนุโมทนากับคณะศรัทธาทุกท่านนะครับกู้หัวตัวคนเลยที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับผมบอกว่าจะเป็นการเต้นเชื่อมมาอย่างต่างๆมาร่วมด้วยช่วยกันปี้หูสองน้องหูหนึ่งจับหันจับนี่ร่วมด้วยช่วยกันสำหรับวันนี้นะครับผม ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาสาธุโดยวันนี้เป็นมาหลายคู่หลายคนเลยเด้อ มาร่วมด้วยช่วยกันบอกว่าจากที่ไหนนะเพิ่นก็มากันครับสำหรับโรงทานนะครับต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านตัว บอกว่าจะเป็นหลายๆท่านนะครับที่นำโรงทานมาแจ้งเขาก็จะมีที่แจ้งอยู่นะครับที่วัดพระเจ้าตันใจรัตนมุมเมืองหรือว่าวัดไทยสามัคคีวันนี้เราจะมาไล่พอนะครับว่ามีอย่างพ้องนะสำหรับโรงทานมาเริ่มตรงนี้เลยนะครับผม ฟาร์มสลัดบ้านออก ออกเล็กนะลูกชิ้นทอดนะครับผม อันนี้คุณน้ำรินกึดหมื่นน้ำน้ำหวานรวมมิตรนะครับ คุณนุ้ยขนมปังนะเขาค่อยๆไปนะครับเพราะว่าโรงทานนักมากนะ แล้วก็ใครที่จะเอามาร่วมก็เอามาได้อยู่นะครับ ก็ ตอนนี้ก็รับเรื่อยๆนะถ้าว่าโต๊ะบปอก็ขยายไปเรื่อยๆนะมาพอ อันนี้ร้านแม่อ้อนตำนัวก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ นะครับ สำหรับ ไปเรื่อยๆแล้วลูก สำหรับอันนี้ สอบตสุขนะครับสุภาสโอข้าวราดแกงนี่ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ คุณอ้วนอ่อนศรีคุณปาน คุณปานทิม คุณอรวรรณ พรหมประดิษฐ์นะครับก๋วยจับอ่า อันนี้พ่อหลวงอ้ายแม่หลวงศรีพันธ์ศรีจันทร์พร้อมลูกหลานทุกคนข้าวแกงพันแนงหมูนะ มาอันนี้ นี่ยังมาติดเตื้อนะครับผม แต่ว่ามีนักแมกเดี๋ยวผมจะไล่ไปเลยนะครับตัวก้นผมมาเลยนะ อันนี้นครปฐมจองแล้วอันนี้เพิ่นจองแล้วนะเพิ่นจะเอาอย่างบอกว่าจะแลบจะแซ่กันอย่างว่าลูกนครปฐมมานะ ก๋วยเตี๋ยวนะครับอันนี้โรงทานโรงครัว หลวงพ่อทันใจวัดไทยสามัคคีตรงนี้กินได้ตลอดนะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับ คุ้มปกเกล้าสายใยสัมพันธ์คุ้มเฟื่องฟ้านะครับกระเพาะปลานี่กินที่นี่เลยจีนป่าบะมีนะมีแต่กระเพาะปลาที่นี่นะครับผมเพราะว่าเพิ่นเขียนไว้อย่างอั้นนะ อันนี้คุ้มธรรมจักรคุ้มสร้อยไพศาลคุ้มเพชรสามัคคีธรรมอันนี้ผัดไทยนะ ผัดไทย มามามา อันนี้อันนี้เพิ่นนั่งกินข้าวแป้งนะอ่า เออ ฮะฮะ อ่าได้ข้าวแป้งเลยเห็นเหรอ ส่วนตรงนี้ เนี่ยคุณเพียงคุณสุทรี พรหมพิทักษ์คุณสมจิตคุณติ้วระวังชาติข้าวเหนียวคุณติ๋วระวังชาติ ข้าวเหนียวหมูทอดไก่ทอดตรงนี้เลยนะครับมาแวดมาตั้งที่ท่านผู้ใหญ่อยู่พ่อง เพิ่งกำลังกางเต็นท์กันอยู่เลยนะครับผม อ่าทั้งผู้ใหญ่เก่าผู้ใหญ่ใหม่มาช่วยกันนะครับผมมาแยงแน่กันอยู่นี่ตัดเตอแสมาคีดีขนาดแม่พอนี้ คุ้มนางนางคำโพอุทาสา นายไกรสอนอุทาสาข้าวเหนียวข้าวนึ่งข้าวนึกงานี่ตรงนี้เลย ถัดมานะครับคุณจันทิพย์แนมผานคุณพัดกองแก้วข้าวเหนียวปลาทอดขนมปังนะ ส่วนที่ว่างๆนี้ก็แสดงว่า ยังไม่มีเตี้ยเพื่อกำลังจะเขียนอยู่นะครับ มาถัดมาที่นี่ อ้วนโภชนา เอส เค เจริญสุขผัดมีนะครับผม สำหรับตรงนี้ก็คือ คุณปราณี จิ๋วแก้วพร้อมครอบครัวไอศครีมนะครับ ตรงนี้ก็คือหจกเคเบิล คูลิ่งนะครับขนมปังอ่า อ่ามาตรงนี้มาตรงนี้ตรงนั้นจะเป็นท่านมหาสมคิดมันอ้วนอยู่ สำหรับใครที่จะแจ้งโรงทานนะครับจะเอามาเพิ่ม มาแจ้งตรงนี้ได้นะครับนี่เพื่อนจะเขียนชื่อไว้นี่ ที่บ่ได้เขียนป้ายก็ยังมีอยู่นะ นะมาต่อ สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นจุดบริการน้ำดื่มต่างๆนะครับที่คณะกรรมการเพิ่นจัดอยู่นี่ ส่วนอันนี้ คุณคำจันทร์นำมาพร้อมเพื่อนๆนะครับขนมจีนน้ำเงี้ยวเนี่ยของเหนือล้านนาเลยใครอยากกินมาตรงนี้ อันนี้คุณรำพึงปันสีคำพร้อมครอบครัวขนมปังบนดอยแล้วก็น้ำส้มนะครับ มา หลวง พ่อหลวงน้อง คุณนานสิงแก้วข้าวซอยตัดนะครับ อันนี้ตาทนยายแดด ผลไม้นะครับผม คุณดาวรุ่งคุณกัลยาไอศครีมหนึ่งถัง คุณสงกรานต์บุญชูไอศครีมหนึ่งถังนะยัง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 มาหมดมานี่ อ่าได้เห็นเรื่องตากล้อง โนวาตัดผมชายพร้อมเพื่อนเพื่อน ข้าวมันไก่ข้าวผัดกะเพราแน่ อันนี้คุณตูตาเออตาคำคุณเอื้องสิงแก้วน้ำส้มเกล็ดหิมะนี่ คุณลุยคุณคุณลุยคุณไก่ข้าวผัดกะเพราลาบหมูอืม คุณสมคิดคำล่าผลไม้รวมมิตรนะ คุณรุ่งนภาใจพรหมเมืองคุณคำเอื้องใจพรหมเมืองข้าวเหนียวหมูทอดน้ำสมุนไพรนะ ร้านก๋วยเตี๋ยวนำชัยนายชัยแม่ปะ กะเพาะปลาแน่ มีเยอะนะครับแล้วก็ที่ยังไม่ได้ติดป้ายก็มีอยู่เดี๋ยวให้ไปพอป้ายปูนก่อน ที่คณะแม่ครัวเปิ้นกำลังทำอยู่ปุ้นนะครับขออนุญาตกินไปตัวอ่านไปตัวนะครับผมมันจะได้เสียมารยาทแต่ว่ามันกินพอดี รายชื่อโรงทานน้ำนะครับอันนี้ผู้สมทบน้ำนะ อ่า คุณอมรรัตน์เทียมแก้วพร้อมครอบครัว หนึ่งพัน บาทแม่หลวงหลวยปันศรีคำสองร้อยบาทนางสะอิ่งปารมีสองร้อยบาทนางสุพรรณปันศรีคำสองร้อยบาท นางศรีวรรณยะเขียวสองร้อยบาทนางกัลยากันทาหนึ่งร้อยบาท นางดาวเรียงศรีใจคำยี่เออสองร้อยบาทนายเสาคำใจพรหมเมืองหนึ่งร้อยบาทนางอาพร ปามูลสองร้อยบาทนางจันทาปันสาหนึ่งร้อยบาทนางบุญชมกึดหมื่นหนึ่งร้อยบาท แม่หลวงเอื้อยคำดวงเปงหนึ่งร้อยบาทป้าหมอปา ปะพาศรีสมพรหนึ่งร้อยบาทนางเพนเจ้าวันคำเชื้อหนึ่งร้อยบาทอปตนงครานถาแก้วหนึ่งร้อยบาท อ่าอันนี้เหมือนกันนะครับสิบหกนางต้อมหลวงโพธาหนึ่งร้อยบาท ป้าหลวยปันศรีคำสองร้อยบาทป้าเย็นสุขเปี้ยหนึ่งร้อยบาทนางบุกแสนอุดมปิงหนึ่งร้อยบาทนางสาวบีสามัคคีสามร้อยบาทนางสว่างปารมีสองร้อยบาทนางแวว บุญช่วยหนึ่งร้อยบาท คุณนันสิงแก้วสองร้อยบาทนายอินกาคำขันห้าร้อยบาทอปตบุญเทียมสละเต็มสองร้อยบาท อ่าแม่หลวงเกียง แสนพลศักดิ์วังผากระดูกหมูสิบโลหมูบดเจ็ดโล หมูเนื้อสิบโลผักรวมมิตรและอื่นๆนางอาพรอินตนาหนึ่งร้อยบาทนางพรทิพย์ใจ ใจนันตะสองร้อยบาทนะ อ่ะพ่อมาเพก่อน เอาเอากำกำอยู่เพบะกำสองคนเนาะ อ่า อ่ะป้าป้ากำเดี๋ยวผมอ่านเนาะโอเคถ่ายหรือยัง อันนี้เติกป่ะ จะเติกนะอ๋อเอาเริ่ม อ่าอันนี้มีนี่แหมน้อยหนึ่งนะครับคุณป้าเพชรนันทใจหนึ่งร้อยบาทนายจีรพันธ์ศรีใจคำสองร้อยบาทนางนารีเจริญสุขหนึ่งร้อยบาทนางทองโบวิใจหนึ่งสามร้อยบาท นายโชติปันศรีคำ นายโชติปันศรีคำสองร้อยบาทนางสาวจิรวรรณหิรันรัตน์สองร้อยบาทนางสมพรแสนกิติสองร้อยบาทนางมาลีพุทธาหนึ่งร้อยบาทนายจอนางตูหนึ่งร้อยบาท นางสาวจันสมปารมีสองร้อยบาท นายกวางสามัคคีหนึ่งร้อยบาทนางผัดกองแก้วหนึ่งร้อยบาทนายหวาน หมื่นจีนะหนึ่งร้อยบาทอบตมงคลคำป้อสองร้อยบาทนาง ทองศิลดวงเปงสองร้อยบาทครับท่าน อันที่บ่ได้ อันที่บ่ได้เขียนกันยังมีอยู่รออัปเดตคลิปหน้าครับผม ครับสำหรับรายชื่อที่ผมอ่านไปทั้งหมดต้องขอกราบอนุอนุโมทนาบุญอนุโมทนากุศลกับทุกท่านนะครับผม อ่าที่มาบริจาคร่วมน้ำดื่มน้ำแข็งอย่างต่างๆเดี๋ยวเพิ่นจะเอารายชื่อนะครับมาติดไว้ที่นี่นี่คณะกรรมการคนสวยเพิ่นกำลังเจ็ดอยู่เลยนี่คนสวยๆทั้งนั้นนะครับที่ทำงานนี่นะ คนมาสวยบ่มีเพราะว่างามจิตงามใจ อ่า <laughs> เพิ่นงามจิตงามใจที่เพิ่นมาช่วยกันเดี๋ยวเพิ่นจะติดนี่ เอามาไล่ติดติดใครจะมาร่วมก็มาได้อยู่นะครับเพราะว่างานเนี่ยจะต้องใช้น้ำกับน้ำแข็งเนี่ย อาจตั้งสี่วันสี่คืนด้วยกันนะ สี่วันสี่คืนด้วยกันแต่ว่าทยอยเอามาเรื่อยๆได้นะครับผมหรือว่าเขาจะมาร่วมเป็นอาจจะตุปัจจัยอ่าคนละร้อยสองร้อยแล้วแต่เจตนาศรัทธาเนี่ยก็มาได้อยู่คณะกรรมการเปิ้นรออยู่ตรงนั้นกวาดกล้องไปพอเหรอ
หรือว่าจะซื้อน้ำมาเอง
กวาดกล้องฮะเออฮะเนี่ยเปิ้นรอจดเอารายชื่ออยู่หั่น
หรือว่าจะซื้อน้ำ
อ่าแล้วใครจะเอาน้ำมาเองนะ จะเอาน้ำแข็งหรือว่าจะซื้อน้ำแพ็คมาร่วมก็สามารถเอามาได้นะครับผมที่วัดไทยสามัคคีวัดพระเจ้าตันใจรัตนมุมเมือง อ่าตอนนี้ เปิ้นกำลังติดเลยนะครับผมนี่รายชื่อสำหรับรายชื่อนะครับ เปิ้นก็จะติดไว้อีกเลยนะอนุโมทนาบุญอนุโมทนากุศลกับทุกท่าน ใครที่จะมาร่วมก็มาได้อยู่นะครับ นี่ น้ำน้ำแข็งสี่วันสี่คืนนะ ท่านผู้ชมก็ลองขึ้นมาเถอะนะใครจะมาร่วมก็เอามาเอาน้ำแพ็คมาก็ได้นะ
ถ้าเอาน้ำให้แกหอยก็
อืมถ้าน้ำแพ็คก็จะได้เรียงไว้นี่เลย นะครับ นี่เพิ่นกำลังเตรียมตัวอยู่นะสำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวมันจะยาวล้ำไปเนาะเดี๋ยวเราจะค่อยๆอัปเดตกันไปทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยก็ รอติดตามกันไปนะตอนนี้คณะกรรมการเพิ่นกำลังจัดเตรียมอย่างแต่งดาช่วยกันตลอดวันนี้คนหลายเด้อบอกว่าผู้ใหญ่เก่าผู้ใหญ่ใหม่ผู้ใหญ่ไม่ยิงป้อใจเปิ้นมาหมดเด้อที่หมู่เก้านี่นะแสดงความสมัครสมานสามัคคีแม่ครัวพ่อครัวเปิ้นก็มานะมามาพอทางเพพ่อง นี่ อันนี้ สำหรับที่ยังไม่ได้ติดก็มีอยู่นะครับ อ่ามีเปลืออยู่แล้วเราจะค่อยๆอัปเดตไปสำหรับบางคนบางท่านเนี่ยมาเอาชื่อโรงทานของผมไปอู้พ่องล้อไปอ่านพ่องล้ออีไหน กับเปิ้นยังบันแล้วค่อยๆอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ใครที่จะเอาโรงทานมาร่วมก็สามารถมาแจ้งได้อยู่นะสำหรับมาพอในโรงครัวห้องวันนี้สวัสดีครับ
บุกอ่ะ
ตัวตรบุก
โรงครัวว่ะ
บุกโรงครัววันนี้เจอกับบองจ่อเลยนี่ ตาแต่ยังหมอเลยละ อาหารบ้านเฮานะครับผมนี่นะ
สวยงามมาก
ถ้าเจอกับบองจ่อนี่เจอแน่แม่ครัวเรานี้แหละ นี่ สวยๆนี่แหละอันนี้อันนี้อันนี้แม่ผู้ใหญ่นะเปิ้นเป็นแม่ของผู้ใหญ่ เออนี่อันนี้ป้าของผู้ใหญ่นี่ อันนี้เปิ้นกวนอะไรอย่างครับ
บวชชีบวชชี
บวชชีข้าวโพดนี่บวช
บวชชีข้าวแป้งบวชชีข้าวโพด
บวชพระเตอะ เหลี่ยงเสื้ออ่ะ
อันนี้
อืม
แกงผักขี้ห
อันนี้แก่งผักขี้หูดเนาะแม่นะ
ู น้องหมอ
เอ อ เออ
จะบวชชีกันนะ
เออเขาจะบวชชีบวชข้าวแป้งกับแม่นะครับส่วนอันนี้
ทอดไข
อันนี้ทอดไข่ไข่เจียวยิ้ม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 เออนี่นี่
่
อืมยังมอเลยอันนี้ถวายผ้ากันเนาะ จะเป็นหลักหาดครับ เออ สำหรับที่วัดไทยสามัคคีนะครับผม อ่าวันนี้มีกระป๋องจอมีข้าวแป้งบวชผ้า มีแกงขี้หูด แล้วก็มีไข่เจียวนะแล้วก็มีอาหารอื่นๆอีกมากมายพวกกำลังแฝงอยู่นอกพุทธ นะ
มี
เดี๋ยวมาชิมมาอุดหนุนครับสำหรับที่นี่นะครับหอนเปิ้นซอยกันเนี่ยต้นเหลือเปิ้นมาก่อยกันเนอะ นี่เปิ้นมาบินมาจากต่างประเทศทั้งนั้นเลยนะนี่ พอแน่พอจ่าดีๆคนต่างประเทศพวกนั้น มันมาซอยเครื่องลาบโลนะครับอ่าวันพุธนี้เปิ้นจะลาบอะไรอย่างก็
หัว
ฮะ
หัวลาบงัวลาบลาบควายมา
หมู อ่าลาบงัวกาลาบควายกาลาบไดโนเสาร์กาอย่างมัวเนาะมาพอเอาคนเดียวเถอะ เนาะอาจจะเป็นจ้างเป็นแม่เป็นอย่างมัว ลองมาพอเอาวันงานเนาะ เปิ้นเตรียมไว้บ่เตรียมมันบุกกันอยู่เนาะอืมนี่ใครจะมาก็มาแม่ครัวที่นี่เนี้ยกินล้อมผมมาเนี่ย ตัวเราลำตึงวันนะครับผมนี่ อ่ามาเจ้าลองพอเถอะสำหรับคลิปนี้นะครับกับผมพี่หนานเองต้องล่ำลาทุกคนไปก่อนเป็นการอัปเดตวัดไทยสามัคคีวัดพระเจ้าตอนใจรัตนมุมเมือง สำหรับใครท่านใดที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ทุกท่านนั้นอายุมั่นขวัญยืนหิมะก้าขึ้นโชคดีมีเงินใช้ถูกเลขถูกหวยเจริญในหน้าที่การงานเจริญในชีวิตประสบความสำเร็จในชีวิตและการหน้าที่การงานจงมีอายุวันนะสุขภละและภาษาการอันจุ่มเนื้อและเย็นใจใครที่มีสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปใครที่มีทุกข์ขอให้ทุกข์นั้นจงมาลายหายไปหมดสิ้นเหลือแต่สุขจงเจริญทางโลกและทางธรรมกุ้งหัวตัวคนกระผมพี่หนันเองต้องลำลาทุกคนไปก่อนนะครับผมปะกันได้ในคลิปหน้าครับผมกราบสวัสดีครับ ครับล่ำลากันไปด้วยภาพคณะกรรมการกำลังทำงานนะครับผม ครับตอนนี้เนาะ ก็คงจะนับถอยหลังอีกหกวัน ก็จะเข้าสู่วันงานพิธี วัดอะไรนะ ครับ ผม วัดอะไรนะ บุรีรัมย์